เอ้ยเดี๋ยวจะประคองหน่อยว่าผิด โตซึ่งสามสี่ขีดนี่หลุดเบิดครับ ได้แต่รุ่นเลย <laughs> ขีดกว่า เอาไปดูตัวนี้ก็น่าวะ ทุ่งไทย เข้าหัวครับ ไปดู ยิ่งประดูปะนิ่นขึ้นได้เอ้ย <laughs> นี่ละปลานิ่นฟูอยู่เด้อตอนเดียว ขึ้นซ้ายสมามันจะแล่นหนี้เนี่ย มันตื่นเด้ จะทันบ่แต่ปลาโดตัวนี้ผมว่าเรียบร้อยละเขาหัว ตั้งตับเลยเมื่อกี้ เพราะมันบดดินเลยครับเพราะว่า พระป่าแลนมันยิ่งง่ายมาล่ะ แต่อันนี้ป่ามันอยู่กับที่ ป่าขึ้นหลายแล้วมันนี้ไอ้มันจะได้เมื่อบ่ละใบโอ้ย นี่บ่ได้อยู่นำบ่นี่ เฮ็ดงานหาโมงครึ่งบ่เด้อ มาแล้ววะขึ้นซ้ายละหายวะป่า <laughs> ขึ้นซ้าย ต้นไม้โยกครับ เพราะผมเล่นสายแฝงเลย ป่าแล่นนี้เร็ว เดี๋ยวฟังมาอยู่หน่อยก่อน ตัวนี้มันนารอดแล้วล่ะ แล้วก็บ่นารุดพร้อม บ่ถือเหรอ หรือยังไง อ้าวสายแล่นได้ อยู่ครับ <laughs> นิดหน่อย เอาไอ้ <laughs> ทึกมาโดนทึกมาดิ้นมาดิเอา เฮ้ย อย่าว่าจังสั้น คือไปพลาดจังสั้นล่ะครับ นี่สายสองร้อยปอนด์นะครับ บริยานเด้อ แต้มเจ็ดไอ้ โอ้ขอท้าขอท้า เจ้าข่อยดิหมานี่อยู่น้ำกันเนี่ย เอาอีหลี คนบ่หมาอยู่น้ำกันบ่มีป่าขึ้นนี่ครับ ผมเคยนั่งกับคนอื่นผมไม่มีป่าผมผมไม่ได้ยิงป่านะ อย่าบ้าผมว่าอย่างสั้นนี่สิหรออีหลี อยู่กับเจ้านี่ป่าขึ้นมาดีอะ ด้านนี้ก็ปลาชะโดตัวนี้ก็ปลานิลครับ โอ้ ลงเอาปลาครับ ฮะ อ่าอ่าอย่าใจฮ้อน เออ ขออนุญาตลงเก็บป่าได้ไอเด้อ เก็บสองตัวครับ ปลานิลกับปลาโด แต่หลักๆของจากปลานิลหรอครับก่อน เพราะผมไม่ค่อยย่านสายขาดหรอกเพราะผมสองร้อยปอนด์ ผมเล่นสายไงเลย เพราะว่ามีคนบอกผมว่าอยู่นี่มันมีเด็กน้อยร้อย เป็นร้อยแปดโลนะ แต่ผมยังไม่เคยเห็นจักเจอ ปลาโดปลาโดครับแปดโลมันเนาะ หลายคนบอกละ แต่ผมยังไม่เคยเห็นจักเจอ ผมก็เลยไม่รู้ ว่าแท้หรือไม่แท้ เพิ่นบ่ตัวหรอกมั้ง แต่มีแต่ คนรู้จักเนาะแถวนี้ ที่รู้จักแม่นครับเพิ่นมาเลี้ยงควาย เมื่อกี้ผมย่างลุยตีปลาคอเด้ เพิ่นก็เลยหูจักกับผมคุณกับผม ฮะ โอ้ปลาโดครับ ไงเด้ครับน่ะ เก็บก่อนครับ เอาขึ้นฝั่งก่อน โอเคครับ ลากปลานิลปลาชะโดขึ้นมาครับ โอ้ทุลักทุเลหน่อยนะครับ ขอโทษที นี่ครับ ยิงเข้าตรงนี้เลย เหลือ อันนี้สายปลานิล เหลือชะโดครับ ชะโดสายใหญ่ครับตรงนี้ ปลานิล เอาได้จะดูจะเอาได้ไหมเนี่ย น้ำลึกครับแถวนี้ ต้องหาไม้มาเกี่ยว เก็บปลานิลก่อน ฮะ ครับผมกับปลานิลน้อยตัวหนึ่ง แต่ว่ามันโตสามสามนิ้วได้ ผมก็ยิงหันละ ตัวแรกนะนิลแต่มันตัวน้อย แต่ว่ารุ่นนี้สองตัวนี้ก็ประมาณตัวละ เก้าขีดนี่แหละครับ โอ้ย <laughs> พัน ปลาขึ้นระยะใกล้ๆกันหมดเลยไอ้เอ้ย ใครอยู่ครับผมขึ้นอย่างสองเซนมันแข็ง ฮะ ใจเย็นๆใจเย็นๆยางเจ้านะผมว่าน่ะเป็นน้ำยางเจ้าเจ้าว่าเจ้าใส่เส้นเดียวแล้วอีกอย่าง คือว่าเนาะมันยังใหม่ครับเพราะยังร่องมันถือผมก็ยังเงิน เมื่อเช้านี่ผมนั่งเรียนอยู่เติบนึงกูได้ครับผมค่อยตั้งได้สโคปกล้องผมนะ ครับ อีกอย่างผมเรียนผมมีแต่ใส่สิบหกกับสิบสาม กับสิบสี่หูสามครับ ผมใส่แต่แค่นี้ผมผมบ่เรียนอย่างอื่นเลย อย่างอื่นคือผมเอามาใส่แล้วมันเพี้ยนเลยครับเขาเคยยิงสิมา เอาความเคยชินออกมาเลยครับ ครับหลักๆก็จะมีแค่อย่างเดียวที่ว่าเขาต้อง มา ศึกษาเพิ่มก็คือลูกนะครับ เพราะว่าลูกมันจะมีหัวธรรมดากับหัวพอกเนาะ ผมใส่หัวพอกครับ แต่ว่าของผม มัดหนาไก่เบิดได้ล่ะ ผมว่ามัดตูดครับเพราะว่าผมเอาชั่วเลย ที่ผมบอกไอ้ผมใส่สายสองร้อยปอนด์น่ะ สายสองร้อย ลูกมัดหนาไก่ครับ คือถ้าเข้าไปเขาในป่านี่คือขวงเลยครับ แม่นครับเน้นแน่นอนอย่างเดียว